Hello kids. Today is Saturday. How are you? Teacher Sam, good. Today we're going to learn exercise. Solve the word problems. สวัสดีครับเด็กๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมครับ วันนี้ครูแซมจะมาสอนการทำแบบฝึกหัดนะครับ Solve the word problems นะครับให้เรียนแก้โจทย์ปัญหานะครับนักเรียนลองฝึกทำตามครูแซมนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ข้อ A เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ this girl นะครับ I have two cookies. ฉันมีคุกกี้2ชิ้น เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งบอกว่า I have five cookies. ฉันมีคุกกี้5ชิ้นคำถามนะครับ How many cookies do they have altogether? How many นะครับ กี่ชิ้นนะครับ คุกกี้กี่ชิ้นที่พวกเขามีรวมกันนะครับ ก็เอาข้อมูลที่1นะครับ ข้อมูลที่1ของเด็กหญิงคนที่1นะครับ ข้อมูลที่2ของเด็กหญิงคนที่2เอาตัวเลขนั้นนะครับ มาเติมนะครับ เติมแล้วก็บวกกันครับเท่าไหร่นะครับ They have ผลรวมนะครับ They have cookies all together เติมผลรวมลงไปนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับคำศัพท์ นักเรียนต้องเรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยนะครับคำศัพท์ก็มีคำว่า cookie นะครับมีอะไรอีกครับ Do they have นะครับ they นะครับ พวกเขานะครับสองคนนี้ต้องใช้คำว่า they นะครับ All together ก็หมายถึงว่ารวมกันทั้งหมดนะครับ รวมกันทั้งหมด all together นะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับต่อไปข้อ B นะครับ B เด็กผู้ชายคนนี้นะครับ A boy said, "I have three potatoes. I buy six more potatoes." เห็นไหมครับ มีสองข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่หนึ่งนะครับ ข้อมูลที่สองนะครับ นี่นะครับ I have three potatoes คือข้อมูลที่หนึ่งนะครับ I buy six more potatoes คือข้อมูลที่สองเราก็มาดูนะครับคำถามนะครับ question นะครับ How many potatoes does Ravi have altogether? ราวีมีอะไรครับมันฝรั่งรวมกันเท่าไหร่นะครับ กี่อันนะครับ ก็เติมข้อมูลลงไปตัวเลขนะครับ อันแรกเท่าไหร่กี่อัน อันที่สองกี่อัน แล้วรวมได้ทั้งหมดกี่อัน ก็ตอบผลรวมทั้งหมดตรงนี้นะครับง่ายมากนะครับคำศัพท์นะครับ potatoes มันฝรั่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ How many กี่อันอันนี้ altogether ผลรวมทั้งหมดนะครับ potatoes นะครับ potatoes เห็นไหมครับคำศัพท์ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ หน้าต่อไปนะครับ ข้อ C นะครับ Janice has five toys. Siti gives her two more toys. ข้อมูลที่ 1 Janice นะครับ มีของเล่น 5 อย่างนะครับ 5 ชิ้นนะครับ Siti gives her two more toys ให้ของเล่นมาอีก 2 ชิ้นนะครับ How many toys does Janice have now? How many toys ก็ถามว่า how many กี่อันนะครับ ของเล่นมีทั้งหมดกี่อันที่ Janice มีตอนนี้นะครับ now now คือตอนนี้นะครับ หรือปัจจุบันนะครับ แล้วก็นับเลยครับ เราก็นับเลยว่ามีกี่ชิ้นนะครับเราก็ใส่ข้อมูลไปก่อนนะครับ ถ้าเราไม่นับ รวมกันก็ใส่ข้อมูลไปก่อน ข้อมูลที่ 1 เท่าไหร่ซิติเจนิสมีเท่าไหร่ซิติให้มาอีกเท่าไหร่ ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วก็บวกเลขกันนะครับ add อะไรเนี่ยตัวเลขนี้บวกกันแล้วเท่ากับเท่าไหร่ก็เติมนะครับ หรือนักเรียนจะนับเพิ่มมาก็ได้นะตามรูปภาพ Janice has how many toys does Janice have now? Fill the number here ครับนักเรียนก็เติมคำตอบลงไปนะครับ ข้อ D Rosie has eight chicken wings. Chicken คืออะไรครับ Chicken คือ ไก่ wings คือปีก ก็คือปีกไก่นั่นแหละครับ ปีกไก่ Her brother has one more chicken wings than Rosie นะครับเขาบอกว่าพี่ชายของโรซี่นะครับ มีปีกไก่มากกว่าโรซี่ เท่าไหร่ครับ มีมากกว่าหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวเลขข้อมูลก็ได้แล้วครบแล้วนะครับ How many chicken wings does Rosie's brother have? โจทย์ก็เลยถามว่า พี่ชายของ โรซี่นะครับ มีปีกไก่กี่อัน มีปีกไก่กี่อัน แล้วก็ข้อมูลที่หนึ่งมาใส่ ข้อมูลที่สองมาใส่ แล้วก็บวกกันนะครับ Mathematical operation is นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ addition หรือ add หรือเรียกง่ายๆว่า plus plus นะครับ plus นะครับ Rosie brother has chicken wings นะครับครูแซมไม่บอกนะครับ ให้ไปคิดเองนะครับ อ้าวทีนี้มาถึงขั้นข้อที่ยากแล้วนะครับ ข้อนี้จะยากหน่อยนะครับว่ามันใช้ความคิด ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ ก็คือการแก้โจทย์ปัญหานะครับ นี่เขาเรียกว่า solve word problems นะครับ จริงๆนะครับ เอามาดูครูแซมจะพาวิเคราะห์โจทย์นะครับ เด็กๆฝึกคิดนะครับ คิดวิเคราะห์นะครับ Janice buys five pears and three oranges. Janice ซื้อ buy buy คือซื้อ buy ซื้อนะครับ pears ก็ลูก pear เป็นชื่อของผลไม้นะครับ ลูก pears ห้าผลนะครับ and three oranges ก็คือส้มสามผลนะครับ เห็นไหมครับ มีข้อมูลอยู่สองอันแล้วนะครับ อันนี้เป็นแค่คำเชื่อมนะครับ How many fruits does she buy in total? อันนี้สังเกตนะครับ ประโยคคำถามนะครับ จะมีเครื่องหมายคำถามหรือว่า question mark นะครับ We understand เห็นไหมเรามาทำความเข้าใจว่าเราเข้าใจไหม อะไรคือ question อะไรคือ question question ก็คือ คำถามนั่นเองนะครับ ก็ยกมาทั้งประโยคเลยนะครับ How many fruits does she buy in total? How many fruits does she buy in total? ก็ยกมาทั้งประโยคเลยนะครับ Given information ข้อมูลที่ให้มานะครับ ข้อมูลที่ให้มา ก็ยกมาทั้งประโยคเลยนะครับJanice นะครับ เขียนให้จบเลยนะครับ เออไม่มีเครื่องหมายคำถามโทษที เขียนให้จบประโยคเลยนะครับ เสร็จแล้ว keyword ข้อนี้ คำสำคัญนะครับเขาเรียกว่าคำสำคัญที่ทำให้เรารู้ว่า มันจะเป็นกระบวนการทางคณิตศาสตร์ในรูปแบบใดนะครับ เป็นการบวกหรือเป็นการลบ นะครับ ก็ มันจะมี keyword อยู่นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ก็หมายความว่า รวมนะครับ เป็นต้นนะครับ รวมทั้งหมด เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดรวมทั้งหมดนะครับ ก็คือคำว่า total keyword ก็คือคำว่า total นะครับ total แปลว่า ผลรวมนะครับ total total รวมนะครับ Mathematical operation Mathematical operation ก็คือกระบวนการทางคณิตศาสตร์ เราก็ดูจาก keyword นี่แหละครับ total รวม รวมมันก็คือการบวกใช่ไหมครับ ก็เขียนลงไปเลย addition addition นะครับ addition ตัว n นะครับ สุดท้ายนี่คือตัว n addition นะครับ ตรงนี้นะครับให้นักเรียนใส่ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่เป็นข้อมูลที่ได้มานะครับ จากโจทย์ปัญหานะครับ ใส่ตัวเลขตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะครับทำเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับ Answer the question นะครับ ทีนี้นักเรียนก็มาแก้ มาตอบคำถามนะครับ แก้โจทย์ปัญหาตรงนี้นะครับ Janice buys five pears and buys three oranges. พยายามให้ตัวเลขตรงกันนะครับ ตรงกันแล้วทำเครื่องหมายบวกระหว่างตัวเลขนะครับ She buys นะครับ ตรงนี้ผลบวกนะครับ fruits ตรงนี้ก็มาตอบนะครับ เอาผลบวกมาตอบ She buys fruits altogether. ตรวจคำตอบก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาผลบวกมาใส่ข้างหน้านะครับ Is greater than มากกว่านะครับ มีค่ามากกว่า 5 and 3 so the answer is reasonable. แค่นี้นะครับ เด็กๆก็ จะทำ แก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้นะครับ นักเรียนฝึกตามนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปลอกคนอื่นมาส่งนะครับครูแซมดู ที่วิวที่นักเรียนเข้าไปดูก็รู้นะครับ ยอดวิว4อย่างเงี้ยครับ แต่ส่งมา10คน20คนนะครับ ขอให้นักเรียนเข้าไปดูทุกคนนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดนักเรียน มาแล้ว ไม่มีความเข้าใจเนี่ยแสดงว่านักเรียนไม่ได้ดูคลิปจนจบนะครับ คุณครูแซมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูแซมขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ